อ่ะ 8.4 8.4 ก็ให้ฐานมาแล้วเท่ากันเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย ก็จะได้เป็น 2x บวก 3 น้อยกว่า 2 ลบ 3x พอเราย้ายข้างเราก็จะได้ x น้อยกว่าลบ1ส่วน5แล้วก็มาเช็คหลังล็อก 2x บวก 3 มากกว่า 0 กับ 2x เอ้ย 2 ลบ 3x มากกว่า 0ฝั่งซ้ายจะได้ x มากกว่าลบ3ส่วน2ส่วนฝั่งขวาจะได้ x น้อยกว่า2ส่วน3อ่ะ ลองวาด นี่เป็นลบ3ส่วน2นี้เป็นลบ1ส่วน5นี้เป็น2ส่วน3เขาบอกว่า x น้อยกว่า2ส่วน3ฝั่งนี้ x มากกว่าลบ3ส่วน2ก็คือฝั่งนี้ x น้อยกว่าลบ 1.5 เอ้ยลบ1ส่วน5ก็คือฝั่งนี้ อ่ะ แสดงว่าตรงที่ร่วมกันก็คือตรงนี้ แล้วก็ตอบได้เลย x อยู่ในช่วงเปิดลบ3ส่วน2ถึงช่วงเปิดลบ1ส่วน5โอเคนะ โอเค ต่อข้อ 8.5 อ่ะ อย่างอันนี้ก็ให้ฐานมาเท่ากันเหมือนกัน ตัดได้เลย แต่ว่า เห็นไหมว่าฐานมันน้อยกว่า1 เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย อันนี้ก็จะเป็น x กำลัง2บวก x ลบ2เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่า 2x บวก4 อ่ะ อย่างข้อนี้ แก้ออกมาเราจะได้ 2 วงเล็บก็คือ x ลบ3กับ x บวก2มากกว่า0ก็คือ x ลบ2กับ3เป็นช่วงเปิดตรงนี้ แล้วก็มาเช็คหลังล็อกให้มากกว่า0อ่ะ x กำลัง2บวก x ลบ2มากกว่า0กับ 2x บวก4มากกว่า0ฝั่งซ้ายจะได้ 2 วงเล็บ x บวก2 x ลบ1มากกว่า0ฝั่งขวาจะได้ x มากกว่าลบ2เส้นสีแดงให้เป็นอันที่เช็คนะ x มากกว่าลบ2ก็คือช่วงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะได้เป็น1อยู่ตรงนี้ มากกว่าก็คือฝั่งนี้ ก็คือมีช่วงร่วมกันตรงนี้ กับตรงนี้ เราก็ตอบว่า x โอเค เปลี่ยนข้อแล้วนะ อ่ะสองข้อสุดท้ายหรือยัง ใช่สองข้อสุดท้ายแล้ว มาดู 8.6 อ่ะทำฐานสองข้างให้เท่ากัน 1 ก็ต้องเปลี่ยนเป็น log 0.5 ฐาน 0.5 ถูกไหม ฐานก็เท่ากันแล้ว เราก็ตัดได้ แต่ว่าฐานเป็นฟังก์ชันลด เพราะฉะนั้นต้องกลับเครื่องหมาย ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น log x ลบ1ฐาน 4 น้อยกว่า 0.5 ทีนี้เราเปลี่ยนฝั่งขวาให้ฐานเท่ากับฝั่งซ้าย แล้วก็จะได้เป็น log ฐาน 4 ต้องเป็น 4 ยกกำลัง 0.5 เราก็จะตัดได้เลย อ่ะ ทีนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย จะได้เป็น x ลบ1น้อยกว่า 4 ยกกำลัง 0.5 ก็คือ 2 ถูกไหม เราก็จะได้ x น้อยกว่า 3 ทีนี้มาเช็คหลังล็อก x ลบ1มากกว่า 1 เอ้ย มากกว่า 0 จะได้ x มากกว่า 1แล้วก็หลังล็อกอันเนี้ย อย่างข้อเนี้ย หลังล็อกอะ มันก็คือตัวนี้เหมือนกันใช่ไหม เราก็ต้องเช็คอันนี้ด้วย ก็คือล็อก 4 x ลบ1มากกว่า 0ก็จะได้เป็น x ลบ1มากกว่า 1 x ก็จะมากกว่า 2 อ่ะ เราก็จะได้มา 3 อัน อย่างคำตอบของสมการเขาบอกว่า x น้อยกว่า 3 ส่วนที่เช็คหลังล็อกเขาบอกว่า x มากกว่า 1 แล้วก็มากกว่า 2 มากกว่า 1 ก็คืออันนี้ มากกว่า 2 ก็คืออันนี้ ดังนั้นช่วงที่มันเชื่อมกันก็คือช่วงนี้ ฉะนั้น 8.6 ก็ตอบว่า x อยู่ในช่วงเปิด 2 กับ 3 อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ดูข้อสุดท้าย จากที่น้องทำมาน้องสังเกตเห็นไหม ว่าแบบนี้เราก็เคยทำแล้ว เนี่ย มันเป็นตัวเดียวกันถูกปะ เพราะฉะนั้นแทนให้มันเป็นตัวอะไรก็ได้ อ่ะ อย่างพี่จะแทนเป็น a เราก็จะได้เป็น a กำลังสองลบ 3a บวก 2น้อยกว่า0ทีนี้เราก็จะได้เป็น a ลบ2กับ a ลบ1น้อยกว่า0อ่ะวาดเส้นจำนวน 1 2เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่น้อยกว่า0แสดงว่าช่วงนี้ อันนี้ก็คือ a เนี่ย อยู่ในช่วงมากกว่า1แต่น้อยกว่า2ถูกไหม ทีนี้เราก็แทนค่า a ลงไป ซึ่ง a ก็คือ1บวก log x ฐาน2น้อยกว่า2เราก็ย้าย log x ฐาน2ย้าย1ไปลบ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ1ฝั่งนี้ก็จะเหลือ0ทำฐานให้มันเท่ากัน log ฐาน2แล้วได้0ก็คือ log 1ฐาน2ตรงกลางก็เหมือนเดิม ฝั่งขวา log ฐาน2จะได้1ก็ต้องเป็น log 2ฐาน2อ่ะ ทีนี้ log มันก็เท่ากันแล้ว เราก็จะได้ นี่ ก็คือตอบอันนี้ได้เลย เป็น x อยู่ในช่วงเปิด1ถึง2อ่ะ โอเค จบแล้ว 2 ชั่วโมงพอดี ใครไม่ทันข้อไหนไหม พิมพ์มานะ แบบ เอาคำตอบข้อไหน เดี๋ยวพี่เปิดให้แคปไป ก็จบแล้ว เรื่อง ฟังก์ชัน expo ฟังก์ชัน log โอเค เดี๋ยว มาร์กจุดสำคัญให้ อ่ะ ฟังก์ชัน expo ก็คือ จำรูปฟังก์ชัน แล้วก็จำว่า fx กับ y เป็นตัวเดียวกัน อ่ะ พวกฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลด อะไรเงี้ย ก็ต้องจำให้ได้ แล้วก็ฟังก์ชัน expo เนี่ย ก็ต้องจำ เรื่องสมบัติเลขยกกำลังให้ได้ แล้วจะง่ายขึ้น การแก้อสมการ การแก้สมการก็เหมือนกันเลย วาดเส้นจำนวนแล้วก็ เช็คสมบัติดีๆ ส่วนเรื่องล็อก ก็ เหมือนกัน ดูเรื่องฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลด แล้วก็สมบัติลอการิทึม 8 ข้อแรกเนี่ยจะเจอบ่อย ต้องจำให้ได้ ไม่งั้นจะทำเรื่องล็อกไม่ได้เลย สมการกับอสมการก็ไม่มีอะไร แค่ระวังเรื่องเครื่องหมายเวลาเปลี่ยน ของอสมการแค่นี้